สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้านุชมาอยู่ที่เมือง Bingara นะคะ ป้านุชก็เลยมาเจอนี่ค่ะ ไอเดียเขาดีค่ะ เขาปลูกส้มนะคะ ทั้งถนนเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าเขาก็จะมีทรายบอกว่า ถนนเขาทั้งถนนเลยนะคะ สองฝั่งค่ะ เขาปลูกต้นส้มค่ะ แต่เขาก็จะติดป้ายไว้เลยนะคะ ห้ามเก็บค่ะอ๋อไอเดียดีเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทั้งถนนเลยนะคะ แดงกำลังเหลืองสวยเลยค่ะ ต้นน้นนะคะ นี่ทั้งถนนเลยค่ะไอเดียดีเนาะแต่ว่าห้ามเก็บนะคะ เก็บแล้วก็โดนจับเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวมนุษย์พาเดินไปนี่ค่ะสองฝั่งเลยกำลังเหลืองสวยเลยค่ะอ๋อห้ามเก็บนะคะ แต่ว่าดูสิเพราะว่าเขาห้ามเก็บนี่เองมันเลยร่วงลงไปเลยค่ะ นี่ <laughs> นี่ค่ะ ห้าม โอ้โห ดีจังเลยเนาะเขาทำไว้นะคะพาให้ชมค่ะ นี่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองบ้านนอกออสเตรเลียค่ะ มา ถนนมีส้มทั้งถนนเลยค่ะอ๋อดีจังเลยเห็นไหมกำลังสุกค่ะ ขอต่อด้วยสวนดอกไม้อีกนิดหนึ่งนะคะ นี่กุหลาบเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามค่ะ ไปแล้วค่ะ ลุงเปียมารอแล้วทั้งถนนค่ะ